ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในงานมันไก่มากแล้วนะครับ บนเวทีก็กำลังเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมก็คงต้องเดินตรวจตราว่าความพร้อมในทุกส่วนนั้นครบถ้วนแค่ไหน แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราสนุกกันแน่ครับในมันไก่มากครั้งที่สองครับ
มาจากกรุงเทพครับผม
มาจากกรุงเทพค่ะ
ค่ะ มาจากจังหวัดราชบุรีค่ะ
มาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
กาญจนบุรีค่ะ
ผมจะมาดูพาราดอกครับ
เดอะมูดค่ะ
พาราดอกครับ สแตมครับ
สล็อตแมชชีนค่ะ มาดู
ปัมมี่
มาดูซิลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แตมครับ สครับครับ ซิลครับ
บิ๊กแอดครับ
มาเชียร์พาราดอก
ทเวนตี้ไฟผมชอบพี่แหลมครับ
มันไก่มากสอง
Chick Mountain Music Festival two.
สวัสดีนักศึกษาวิชาทหารกับผมพันโทเกิดเกียรติก้องยุทธหัวหน้าสถานีฝึก ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่สถานี การฝึกในวันนี้ไม่ยากขอให้ตั้งใจ ต่อไปจะฟังคำบรรยาย
อีกห้านาทีรวมจับคนช้าหนึ่งนาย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 
วันไหนวันไร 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 วันไหนวันไหนวันอะไร
นักศึกษาอย่ามาสายแต่งกายให้เรียบร้อย
เพลงนี้ถ้าสมบูรณ์ไม่ได้ครับด้วยขับพี่โอค็อกเทล ขอเสียงให้ค็อกเทลหน่อยนะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ขนาดน้ำจิ้มนะเนี่ย
ใช
ใช่แล้วเป็นการ
่
นะ
ส่งท้าย
ครับ
Chic Mountain ที่เขาชนไก่ได้เจ๋งมากๆเพราะว่ารู้สึกว่าฝนไม่ตกด้วย
เป็นครั้งสุดท้าย ใช่ค่ะฝนตก
เออเพราะว่าครั้งแรกฝนตก
ครับ
ฝนตกแบบเละเทะเลยนะ แต่วันนี้ครั้งนี้แบบดูมันมากๆเลยนะเนี่ย
เออ ใช่นะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่ The Moose นี่ก็รู้สึกว่าตอนโชว์นี่จะมีค็อกเทลกับ
สวีทมูลเล็ต
ซื้อมาเลต
Sweet Mullet มาแจมด้วยนะฮะโอ้โห
มาแจมกัน ซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์นะไม่ได้บอกมาก่อนด้วย
ใช่
โหคนที่ไปนี่คุ้มมากจริงเลยนะคะ
นะฮะ โอ้โห
ถูกต้องนะครับ
คนที่ไม่ได้ไปไม่เป็นไร เราดูไฮไลท์และซื้อ ดี วี ดี นะคะ
ใช่นะฮะ
นะครับซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีภาพมาให้ดูเพิ่มกันอีกด้วยสำหรับวงที่เหลือนะครับยังไงติดตามพรุ่งนี้
ถูกต้องครับโอ้โหยังมีอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสด่ๆวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะกับ
ใช
Chic Mountain ครับมันไก่มากสองนั่นเองนะฮะ